สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary วันนี้เรามีสินค้ามาโชว์กันนะครับผม เป็นทั่งตีเหล็ก แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ ครับก็ ครบ 1 รอบแล้วนะครับผม ตัวนี้สินค้าเป็นทั่งตีเหล็กครับ เป็นทั่งฟอสหรือทั่งเหล็กเหนียวนะครับผม น้ำหนักตัวก็น่าจะอยู่ประมาณ 150 160 160 กิโลนะครับ แต่ว่ายังไม่มีตาชั่งชั่งเลยนะครับ แต่ว่าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้คือตัว 128 โล ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับผม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีตาชั่ง แต่เราเอามาโชว์กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาวัดขนาดความกว้างความยาวความสูงกันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มาดูด้านข้างนี่เป็นทั่งที่ผมบอกว่าทรงนี้จะต้องเป็นทรงยุโรปแน่นอน ตัวนี้ผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับ มีด้านข้างเขียนตีว่า Made in England นะครับนี่ นะครับ Made in England เลยนะครับผม มาร์กไว้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้หน้าทั่งก็สวย Table Horn สวย ตัวนี้ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะครับ ดูจากร่องรอยการตีแล้วถือว่าน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับผม สภาพมาสวยๆเลยนะครับ น้ำหนักน่าจะ100กว่าโลนะครับ มี 150 มี 160 โลนะครับผม เราไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ตีว่า Made in England เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไปดู ฮอนนะครับ สวยเลยนะครับ Table นะครับ แล้วก็ มาดูหน้าทั่งนะครับ มาดูรูที่เสียบลูกทั่งนะครับ ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น hardly hole นะครับ หรือว่า softly hole นะครับ รูเล็กรูใหญ่นะครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ทรงนี้เป็นทรงยุโรป Made in England ผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับผม สภาพสวยเลยนะครับผม แล้วก็เรามาดูขนาดความกว้างความยาวกันนะครับมาดูนะครับ ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวนะครับ กดโฟกัสนิดนึง ตัวนี้อยู่ 5 นิ้วครับผม หรือประมาณ 13 เซน 5 นิ้ว หรือประมาณ 13 เซนนะครับ หน้าทั่ง แล้วก็มาดูความยาว มาดูกันต่อนะครับ ความยาวจากหน้าทั่งนะครับผม ด้านหลังจนถึงหน้าทั่งด้านหน้านี่อยู่ประมาณ 22 นิ้ว อยู่ประมาณ 22 นิ้วหรือประมาณ 56 เซนนะครับผม 22 นิ้วหรือประมาณ 56 เซนแล้วถ้าเกิดว่าวัดรวมเขาเลยนี่ครับจากหน้าทั่งด้านหลังนะครับ ท้ายด้านหลังเลยจนถึงเขาเลยนะครับผมอยู่ประมาณ 93 เซน อยู่ประมาณ 93 เซนนะครับผม นี่นะ หน้าทั่งด้านหลังนะครับ มารวมถึงเขาตรงนี้นะครับอยู่ที่ 93 เซนนะครับ 93 เซน ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะครับ 93 เซนนะครับผม แล้วก็มาดู ตัวฐานนะครับ จะมีความกว้างอยู่ประมาณนี้นะครับฐานนะครับจะมีความกว้างอยู่ประมาณ 37 เซนนะครับ 37 เซน ฐานจะมีความยาวอยู่ประมาณ 37 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างของฐาน นี่นะครับความกว้างของฐานนะครับอยู่ประมาณ 28 เซน อยู่ประมาณ 28 เซนนะครับผม แล้วก็ความสูง นี่นะครับ อยู่ประมาณ 31 เซนนะครับ ความสูงนะครับอยู่ประมาณ 31 เซนนะครับผม ตัวนี้มาดูสภาพ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากเลยนะครับยังคมๆเหลี่ยมยังคมๆอยู่เลยนะครับ ขอบมุมยังสวยอยู่เลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานก็ได้สะสมก็ดีนะครับตัวนี้อยู่ในสภาพ ค่อนข้างสวยค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับเป็นทั่งตีเหล็กเป็นทั่งเหล็กเหนียว ทรงนี้ก็จะเป็นทรงยุโรปแน่นอนครับผมผลิตจากประเทศอังกฤษนะครับมีตีด้านข้างว่า Made in England นะครับ สภาพสวยน้ำหนักเยอะ ต้องมีประมาณ 150-160 โลนะครับแต่ว่ายังไม่มีตาชั่งเอามาชั่งนะครับผมเพราะว่าตาชั่งผมมีแค่120 โลนะครับชั่งน้ำหนัก 120 โล เดี๋ยวต้องหาตัวตาชั่งดิจิตอลหรือตาชั่งขนาด 120 โล 2 ตัวมาวางคู่กันแล้วค่อยยกชั่งนะครับผม วันนี้เราเอามาโชว์กันก่อนเลย สภาพสวยๆ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ชอบเครื่องมือช่างแนววินเทจนะครับ ถ้าเกิดว่า ต้องการสอบถามพูดคุยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับในช่อง YouTube Channel นะครับผม มาพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าเราก็ชอบ เครื่องมือช่างแนววินเทจเหมือนกันนะครับ นี่ สภาพสวยๆเลยนะ โอเค ก็ ถึงตอนนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary นะครับเราก็จะมีสินค้ามานำเสนอบ้างมีสินค้ามาโชว์บ้างนะครับก็เพื่อนๆสมาชิกถ้าเกิดชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือช่างแนววินเทจใหม่ๆนะครับหรือมีการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆมาโชว์อีกนะครับผมก็ถ้ามีคำถามหรือว่าสนใจนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับถือว่าเราชอบสินค้าเครื่องมือช่างแนววินเทจเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลย ใช้งานก็ได้สะสมก็ดีนะครับผม ตัวนี้เอามาโชว์นะครับเป็น Made in England นะครับ น้ำหนักตัวต้องมี 150-160 โลนะครับแล้วก็ ความกว้างความยาวนะครับก็ได้แจ้งไปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ